สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อีพีนี้นะครับพาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาหาของดีง่วงงามนะครับไปเลี้ยงครับพี่น้อง มื้อนี้ของดีราคาถูกที่คอกห้อยวิครับพี่น้อง นะครับผม
ครับลูกครับ
ทุกเทียนะครับผมมาแต่แบบมีเขาครับพี่น้องนะครับคอกห้อยวิมื้อนี้มีแม่ลูกหัวโลนแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง งามปานเลือดลอยครับพี่น้องจังอยู่ในคลิปตอนนี้แหละครับพี่น้องนะครับสิเอามาให้เบื้องต้นคลิปเลื่อนก่อนเลยนะครับผมสำหรับผู้อยากได้ของดีนะครับของงามคอกห้อยวิครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วบรรยากาศยามมื้อแลงแดดลมลมตกนะครับผมเอานะครับอากาศดีๆแล้วทักทายห้อยวิเพชรจังไรครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับเสียงเสียงเจ้าน้อยครับวันนี้เป็นไข่
เอา เอานะครับผมเป็นไข่เป็นวัดครับพี่น้อง
เป็นไข่เป็นวัดเมื่อนี้
เอานะครับผมคอกห้อยวิมีหลายไปในห้อยวิมื้อนี้
มวยประมาณยี่สิบตัวได้ครับยี่สิบกว่าตัวพุ่นละ
ยี่สิบกว่าตัวได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ายี่สิบกว่าโตครับพี่น้องเอาเบิ่งจนจบคลิปเด้อพี่น้องมีทุกราคาแน่นอนมื้อนี้
มีสุราคาครับผม
เอาตั้งแต่
ตัวหนึ่งออกลูกแล้วบอกเรามาอยู่
เอาคลอดลูกแล้วก็มีเนาะ
กำลังออกลูกเยอะนี่ครับพี่
ครับผมเอานะครับผมก่อนไปรับชมฝากที่ยูเบอร์โทรจังหน่อยนะครับ
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่ง add ไลน์กับศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า สอง สี่ แปด หกครับ
ครับผม
เฟซบุ๊กกับวินัยมาละคบครับ
เอานะครับที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเอาเดี๋ยวผมขึ้นให้ทางขอความพร้อมด้วยครับพี่น้องนะครับเอาสอบถามก่อนครับบาทที่นี่เอานะครับผมแม่ลูกที่อยู่ด้านหน้านี่อ่าเป็นเลือดร้อยคือว่า เอฟ ครับผม
เป็น เอฟ ครับผมแม่ เอฟ หนึ่งลูก เอฟ สองครับผม
อ่าเป็นลูกผสมงัว เอฟ แม่เป็น เอฟ หนึ่งด้วยครับพี่น้องนี่แม่เพิ่นนะครับลูกแรกเลยเนาะ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกกับลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเนาะ
ครับผม
อ่าลูกสาว ซี วายศูนย์เก้าหก
มีใบเพชรอยู่ครับ
นะครับนี่ครับ
แต่ลูกสาวตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับนี่
ดี เก้าทีนะครับ อ่าลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เป็น เอฟ สอง นะครับนี่ครับ เอฟ สอง อันนี้ลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวจะเดือนแล้วครับอายุประมาณ
ว่าเจ็ดแปดเดือนอยู่ครับ
อ่าประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเนาะครับเนาะอ่า เจ็ดถึงแปด เดือน กับเพิ่นก็เกิด อ่าวันที่ อ่าเกิดเดือนสี่นะครับผมเกิดเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสาม นะครับผมเดือนสี่สองพันยี่สิบสามกับแปดเก้าเดือนเนาะเออเก้าเดือนสิบเดือนเนี่ยนะครับผมสำหรับผู้
ไปไล่ไปไล่เส้นนึงครับผม ตามใบเพชรแหละครับ
สนใจนะครับเป็นคู่แม่ลูก
ครับผม
แม่ทับไปครับผม
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างนะครับพี่น้องแม่สูงร้อยห้าสิบฮอดปะ
ได้ครับผมแต่ว่าแม่มีตำหนิหางขาดด้วยครับ
เอานะครับ อ่าตำนี้แม่ก็คือ
หางขาดครับ
หางขาดครับพี่น้องเห็นอยู่เนาะนะครับ หางขาดครับพี่น้องนะครับขาดไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
ครับผม
เอาแม่หางขาดนะครับแต่ว่าให้ลูกที่เด็ด
ซื้อลูกแถมแม่ด้วยครับ
ลูกสาว เอฟ สอง เป็นลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ของโชคเดลิมิตฟาร์มแบรนด์ ดี เก้า ที ครับพี่น้องนะครับนี่ครับแบรนด์ของเพิ่นครับพี่น้อง ใบ F มีเรียบร้อยนะครับผมใบแม่ตามได้ปะ
ใบแม่ตามได้ครับแม่วันอังคารครับ
อ่าใบแม่ก็มีเด้อครับพี่น้องใบแม่ก็มีสำหรับคู่แม่ลูกคู่นี้สำหรับผู้มักหัวโลนเด็ดๆครับพี่น้องได้ฟังราคาแล้วโดนใจแน่นอนคู่นี้แม่ลูกเอาฟังราคาเปิดนะครับหลายไปได้ครับผม
วันที่เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
เก้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้อง
เอฟ สองแม่ เอฟ หนึ่งครับผม
เอาลูกสาวกับร้อยสามสิบถึงสามสิบห้าเนาะ
ร้อยสามสิบบวกอยู่นะครับ
ร้อยสามบวกอันนั้นร้อยสามสิบบวกไปหาร้อยสามสิบห้า แม่ก็มีร้อยสี่สิบเท่าไหร่ครับผม
แม่ว่าร้อยห้าสิบได้ครับ
ถึงร้อยห้าสิบเนาะ
ครับผม
อ่าประมาณร้อยห้าสิบได้ตำหนิมีหมองเดียวเด้อพี่น้องนะครับผมอ่ามีหมองเดียวแต่ หางแม่ครับพี่น้องนี่นะครับ หางแม่ขาดนะครับผม เอาสำหรับผู้ สนใจนะครับคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
เก้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้องอยากแยกก็ได้เนาะ
ได้ครับผมโทรมาครับผม
เอาราคาแยกนี่ก็
ราคาแยกก็โทรมาไหมครับ
อาจจะโทรมาคุยกันเนาะ
ครับผม
นะครับเอาลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกใบเอฟมี่ครับพี่น้อง สนใจก็ทักทายมาได้
เอาแม่ทองเลยครับ
เอาตัวต่อไปเป็นงวดสาวหรือเป็นงวดทองครับ
เอาแม่ทองครับ
เอางวดทองเนาะ
เอาแม่ทองก่อนครับ
ไปเบิ้งงวดทองกันครับผม
ตัวนึงออกลูกก่อนแล้ว
นี่ครับผมแม่ทองนะครับจริงๆมีอีกหนึ่งตัวนะตอนนี้ควาดแล้ว
แม่ครับกำลังคลอดครับผมรอกินน้อง
เอาผมงบประมาณบ่หลายนะครับผมงบประมาณบ่หลายเดี๋ยวมาเบิ้ง เอาราคาประหยัดแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาสะก่อนไผอยากได้งวดทองไปเลี้ยงไปกินน้องอ่านะครับอีกบ่กี่เดือนคลอดเนาะ
ตัวนี้กำหนดคลอดวันที่แปดครับผม
เอาผมให้เบิ้งกันว่า
แปดกุมภาพันธ์ครับ
ทองจริงหรือเปล่าพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเห็นลูกดินอยู่ป่ะครับ <laughs> อันนั้นลูกดินครับพี่น้องเห็นว่าครับอยู่มองสะโพกนะครับผมอ่ามองนี่ครับลูกดินอยู่ฝั่งทั้งนั้นนะครับ ลูกที่ไหนครับในท้อง
นมลงครับลูกที่สองครับ
อ่าลูกที่สองในท้องนะครับกี่เดือนแล้วนะครับ
กำหนดคลอดวันที่แปดกุมภาพันธ์นี่ครับผม
อ่ากำหนดคลอดแปดกุมภาด้วยครับพี่น้องส่วนสูงแม่นี่อยู่ร้อย
ร้อยสามสิบบวกครับร้อยร้อยสามสิบห้าได้ครับ
อ่าร้อยสามสิบห้าได้แน่นอนครับพี่น้องร้อยสามสิบห้าได้
ได้ครับ
นะครับเป็นงัวเครื่องอมดำแดง ราคาเปิดไว้รับนะครับ
เปิดไว้ที่สามหมื่นแปดพันบาทครับผม
สามหมื่นแปดพันบาทวันที่แปดกุมภานี่คลอดแน่นอน
ครับผมกำหนดคลอดครับผม
ลูก สองค่าทองครับพี่น้องเอานมลงแล้วครับพี่น้องนะครับตำหนิผมมีจังมองเนาะ
บ่มีครับผมรับประกันตำหนิครับ
เอาแม่นี่ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องสนใจกับทักทายหอยวิมาได้ เอาผมการันตีให้ว่าทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อกี้ลูกดินเห็นชัดเจนเลยนะครับผมตัวนี้สามหมื่นกับอีก
แปดพันบาทครับ
แปดพันบาทครับพี่น้องนะครับลำดับที่สอง
ครับผม
นะครับต่อไปลำดับที่สาม
ลำดับที่สองลำดับที่สามครับผม
อันนี้เป็นแม่สาวทองแรกเนาะ
แม่นครับ
แม่สาวทองแรกหัวโลนครับพี่น้องแม่สาวทองแรกหัวโลน มีร้อยห้าสิบบวกแน่นอนส่วนสูง นะครับ นี่ครับไปหูเพียงปากพอดีครับพี่น้องท้องจะเดือนแล้วครับ
ครับผม ตัวนี้ท้องจะเข้าแปดเดือนแล้วครับ
อาจจะเข้าแปดเดือนท้องกับพ่อ
ช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลตยู
ตัวแรกตัวแรกกับท้องช็อกโกแลตนะครับ
เอ็น อาโตตัวพุ่นทองช็อกโกแลตยู
แม่ครับผม
เอ็นสี่หนึ่งเจ็ด เนาะขอพี่น้องลืมถาม
ครับผม ครับผม
นะครับช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด ตัวนี้ก็ช็อกโกแลต
ตัวนี้กับท้องช็อกโกแลตครับ
ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด ท้องแปดเดือน
ครับผม
เป็นสาวท้องแรกครับพี่น้อง
ครับผมนมลงแล้วครับ
เอานะครับผมเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับนมโล่งนมไข่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งหัวหางไข่ ชัดเจนจักหน้อยครับพี่น้องนี่ครับบาดยาง
สูงประมาณเบียดร้อยห้าสิบได้ครับ
นี่ครับร้อยห้าสิบนะครับโดยส่วนสูงโดยประมาณ ราคาเปิดไว้แล้วนะครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สี่หมื่นกับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับตัวที่สามลำดับที่สามนะครับราคาก็ถือว่าพอฟังในเกรดงวดทองเพราะว่าพี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม
พี่น้องเอาไปเลี้ยงก็ถือว่า คลอดออกมาก็ถือว่าเป็นผลผลิตเป็นกำไรนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเอาตัวต่อไป
ตัวนี้ก็ทองช็อกโกแลตกันครับผม
เอาตัวนี้แดงโบ๊ทท้องช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด เหมือนกัน
ตัวนี้ก็หาหาเดือนหกเดือนกันครับผม
อ่าประมาณ ห้าถึงหก เดือนใบหลอดครบเนาะ
ครับ ครบครับผม
ใบหลอดครบครับพี่น้องแม่นี่ร้อย สี่สิบบวกนะครับส่วนสูง
มาร้อยสี่หกร้อยสิบเจ็ดได้ครับ
เอานะครับร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นไปเนาะ
ครับผมได้ครับ
ลูกที่เท่าไหร่ในท้องครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกสาวท้องแรกหัวโลนครับพี่น้องเบิ้งนะครับเชื่องเชื่องเลยพี่น้องเบิ้งอันนี้แม่หัวโลนนะครับ สวยๆเลยพี่น้องท้องกับช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ดท้องแรกนะครับลำดับที่สี่เปิดไว้ที่
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทกันครับผม
สี่หมื่นกับอีก หนึ่งพัน บาทพี่น้องหัวทองตัวละสี่หมื่นหัวโลนนะครับตะกี้พี่น้องซื้อแพงไปไหนลองคอมเมนต์มาเบิ้งครับพี่น้องกันงัวเลดนี่นะครับเฮ็ดเขาก็งามครับพี่น้องก็ถือว่าเฟรมได้หนาได้ลึกอยู่นะครับผมในราคา สี่หมื่นกับอีก หนึ่งพัน บาท
ครับผม
ท้อง ห้าถึงหก เดือนกับช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ด ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับงวดทุกตัวอยู่นี่ประกันท้องอันตราซาวด์เรียบร้อยด้วยครับพี่น้องนะครับผมก็รับประกันให้กันสำหรับผู้ได้ไปเลี้ยงกับค่าใจบองใดก็จังผู้จังคุยต่อรองกันเรียบร้อยแล้วอยากจะตรวจก็ตรวจกันได้น้องไฮวีเนาะ
ได้ครับผม
ใครอยากตรวจก็ตรวจกันได้นะครับผม
พอนมมาลงเหมือนสุดตัวแล้วครับ
นี่ครับผมสนใจก็ผ่านไปแล้วสามทองครับพี่น้องนะครับสามทองต่อไปทองที่สี่ไผ่หมักกระทบฮินดูบาซินโค้งสางไงตัวนี้มีร้อยห้าสิบห้าแน่นอนถึงร้อยหกสิบนะครับสูงใหญ่เลยจักเดือนแล้วครับในทองเพิ่น
หกเดือนถึงเจ็ดเดือนครับผม
อ่าหกถึงเจ็ดเดือนครับพี่น้องหกถึงเจ็ดเดือนทองกับพอไดครับผม
ตัวนี้ทองสติงเล่ครับผม
สติงเลสองศูนย์หนึ่งเป็นลูกที่เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกที่สองครับผม
อ่าลูกสองค่าทองพี่น้องเบิ้งนะครับสูงใหญ่ได้พี่น้องแม่นี่เลี่ยมโตดีอ่าเป็นงัวอ่าแดงโบดนะครับผัวหางลามลึกนะครับตำหนิมีอย่างไรบ้างครับ
ตำนี้บ่มีครับผม
อ่าตำหนิไม่มีราคาเปิดไว้ที่
สี่หมื่นสามพันบาทครับผม
สี่หมื่นกับอีก สามพัน บาทอันนี้งัวทองครับพี่น้อง สี่หมื่นสามพันใส่ใหญ่พ
สูงที่ ประมาณีร้อยห้าสิบห้าบวกได้ครับผม
่น้องผมบอกเลยว่า อ่านะครับที่สำคัญทองจะเดือนกว่าครับ
หกถึงเจ็ดเดือนครับผม
หกถึงเจ็ดเดือนพี่น้องงัวเฟรมนี่คาซีกว่ากว่าทองเรียบร้อยสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มพี่น้องเบิงหน้าเขาเฟรมใหญ่ผมประกันให้ร้อยห้าสิบห้าน่าจะมีครับพี่น้องร้อยห้าสิบห้ามีแน่นอนนะครับผมเอาถูกใจโทรมาเลยครับพี่น้องแม่ใหญ่สี่ไผชอบสไตล์กระทบผสมพอบามันให้ลูกอ่านะครับเนื้อหลายๆโครงสร้างแม่ตอบโจทย์แล้ว
สูงเสียใหญ่เลยครับ
ที่เหลือพี่น้องเอาไป เติมเนื้อเอาเนาะครับเนาะ
ครับผมเชียงพร้อมครับ
นะครับเกิดจากพอพันธุ์เจ้าอ่าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้องเอางามอยู่แม่นี่อยากให้พี่น้องได้เฟี้ยมจังซี่แหละครับพี่น้องงบบ่หลายอ่างบไต่หาพร้อมครับพี่น้องคันตะกี้ผมบอกได้ว่าเจ็ดหมื่นเก้าเป็นยังต่ำเนาะหอยวีเนาะ
แม่นครับผม
ท้องแบบนี้เจ็ดหมื่นเก้าเป็นยังต่ำนะพี่น้องเดี๋ยวผมจำว่าผิดทาย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วครับพี่น้องเจ็ดหมื่นเก้าเป็นอย่างต่ำนะครับเฟรมแบบนี้
นี่ขายแค่สี่หมื่นสามครับผมเอานี่ของคือครับผม
เอา นะครับ แต่ไผว่าอยากเอา อ่าไผว่างบหน่อยก็ได้น้องอีกเอา
ครับผม
มาเบิ้งแม่นี่ครับบาทที่นี่
ตัวนี้ก็ท้องสติงเล่หาถึงหกเดือนครับผม
ท้อง หาถึงหกเดือนคือกันเนาะแต่ตัวนี้เป็นเครื่องอมดำแดงติดกระทบคือกันครับพี่น้อง
ครับผมมีใบมีหลอดครบครับ แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบห้ากันครับผม
เอานะครับที่เห็นชัดคือตรงโน้มมองนี่มีติงนิดนึงเนาะ
ครับ
อ่ามีติงอยู่นิดนึงครับพี่น้องอ่าตรงกลางติงประมาณจากอ่าปลายนิ้วก้อยนะครับลูกที่เท่าไหร่ก็ครับในท้อง
ประมาณลูกที่สามครับ
ลูกที่สามสติงเล่สองศูนย์หนึ่งท้องประมาณ ห้าถึงหก เดือนส่วนสูงก็มีร้อยห้าสิบบวกไปหาร้อยห้าสิบ หา ราคาเปิดไว้หลายไปนะครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สามหมื่นห้าพี่น้องอยากได้เฟรมคือจังแม่นั่นแต่งบประมาณบ่หลายอ่ามักบ่ได้ตีวักอมแดงบ่แดงอันนี้เครื่องอมดำแดงนะครับ บ่ต้องเสียซีเรียสเรื่องโบสขอให้เฟรมใหญ่สูงใหญ่มาก่อนนะครับผู้ผัวหางลามดึกดี
ทองที่หาถึงหกเดือนครับตัวนี้
ค่าเพียงสามหมื่นกับอีก
ห้าพันบาทครับผม
ห้าพันบาทครับพี่น้อง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
บุ้ยห้อยวินะครับ
เอาเลยครับจัดให้เลยมือนี้
นี่แหละครับอีกต้นตำรับของดีราคาถูกคุณภาพแน่นข้อห้อยวิครับพี่น้องผ่านไปแล้วนะครับทั้งหมดหาทอง ราคามักตัวใดจับคู่กันไปก็ได้อย่าเอาไปตัวเดียวพี่น้องเพราะว่าเอาไปเลี้ยงตัวเดียวกับสงสารเพิ่นให้เพิ่นอยู่น้ำกันหลายๆตัวจังสี่อย่างน้อยก็ต้องสองตัวคลอดออกมาซื้อสองได้สี่นะครับผมคลอดออกมาแป๊บเดียวครับพี่น้องนะครับว่าโดนได้ผลผลิตเอาต่อไปเมียใหญ่ครับพี่น้องบัดนี้
ตัวนี้เป็นมวยเอฟแต่ว่าไม่มีใบเพชรนะครับ
เอาตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง ไม่ได้ใบเพชรมาเนาะ
ครับผมไม่ได้มีครับ
อันนี้พี่น้องว่าโอ้ยบ่มักกระทบแต่ว่ามักใหญ่ๆหูสั่นตรงแม่นี่ครับพี่น้องสูงใหญ่เลยนะครับแม่นี่เบิ้งนะครับ นี่ครับโครงสร้างดีสูงใหญ่แม่นี่สูงร้อย ห้าสิบห้าหอดเนาะไฟพี่เนาะ
อีกร้อยห้าสิบห้าบวกกันครับผม
เอาร้อยห้าสิบห้าบวก
ใหญ่หนาลึกมากครับตัวนี้
ลูกใหญ่นะพี่น้อง สูงใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้
ราคากับพอสูงครับผม
สวยๆเลยนะครับตัวนี้ เฟรมดีโครงสร้างดีเบิ้งครับ หูสั่นตำนี้มีหมองไหนบ้างครับแม่นี่
ตอนนี้ไม่มีครับผม
ลูกที่ใดในท้องครับบัดนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกสองค่าทองครับพี่น้องนี่ครับ ลูกตัวที่สองค่าทอง ทองก็พอได้อยู่ครับตอนนี้
ไอ้สีประดูครับผม
ไอ้สีประดู เค เอฟ เจ็ดสิบสอง ของวิไลฟาร์ม นะครับเบิ้งครับอู้ยืนงามครับพี่น้อง
ท้องหกเดือนกว่าแล้วครับ
ไอ้สีประดู ของวิไลฟาร์มกี่เดือนแล้วนะครับ
หกเดือนกว่าครับผม
หกเดือนกว่าๆครับพี่น้องนะครับท้องหกเดือนกว่าๆ โอ้งามครับพี่น้องแม่นี่ชีดล่างก็ดีคอขาองศาขาหลังดีเบิดนะครับ
เป็นมวยเอฟแต่ว่ามีใบเพชรครับ
หูสั่นบ้านเฮา ออกทรงไทยใหญ่ครับพี่น้องนะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นบรามันแหละครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขานะครับเบิ่งครับลูกผสมบรามัน
หนาลึกครับ
เอาราคาอีกรอบนึงนะครับ
เปิดไปที่สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพี่น้องคันเอาตัวนี้นะครับผม
ว่าสี่หมื่นเก้าครับผม
เอาไปเลี้ยงใส่กันก็แบกกระทบแม่พุ่นครับพี่น้องเอาอันนั้นสี่หมื่นเอ็ดนะครับตัวนี้สี่หมื่นเก้างบมาถึงแสนได้งัวสองตัวได้ทองแก่ๆเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวคลอดครับพี่น้องสวยๆเลยพี่น้องแม่นี่ เอาเอาสองตัวก็ได้ครับพี่น้องตามงบประมาณแต่ว่าผมว่าเอางัวทองไปดีข้าวเดียวพี่น้องก็ได้ผลผลิตแล้วบ่ต้องเสียเวลาโดนนะครับเอาต่อไปขยับไปหา
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกกันครับผม เอาครับผมมาเบิ้งคู่แม่ลูกนะครับลูกเทพๆเลยครับพี่น้อง สีแดงเข้มครับพี่น้องแม่นี่บ่แดงแต่แขวสาวหน่อยตัวนี้พี่น้องลูกสาวพอได้ก่อนครับนี่
เค เอฟ สามหนึ่งครับผมสองเดือนกว่าครับ
ลูกสาวกัมโบ เค เอฟ สามหนึ่ง สองเดือนกว่าๆพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังนะครับเกิดจากแม่งวดเท่าด้วยครับพี่น้องเบิ้งแม่เพิ่นแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้อง นะครับร้อยสี่สิบห้าบวกลูกแรกของลูกสองครับนี่
ลูกแรกครับ
อันนี้ลูกแรกนะครับพี่น้องลูกแรกเบิ้งหน้าเขาแม่เป็นเครื่องอมเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าเครื่องอมโบด
ครับผม
นะครับตัวนี้บ่แม่นเท่านะครับบ่แม่นเท่าโบดเข้มนะครับตัวนี้เป็นเท่าอมนิดนึงครับพี่น้องแต่ว่าให้ลูกแดงโบดนะครับเบิ้งครับเบิ้งสีลูก
สุดยอดเลยครับลูกเพิ่น
นี่ครับเบิ้งผลงานออกเป็นหลักครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งผลงานเป็นหลักนะครับไปหางัวเลี้ยงก็ถือว่าเบิ้งการให้ลูกไว้เป็นหลักเพราะว่าเขาไปเห็นแม่บอกแม่พันธุ์ลูกสาวก็สวยนะครับ
ซื้อลูกแถมแม่ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ใบหลอดครบนะครับเนาะ
ใบหลอดครบครับผม
เอาเปิดไปหลายไปได้ครับคู่แม่ลูกคู่นี้
ซื้อลูกแถมแม่นะครับเปิดที่หกหมื่น หกหมื่นสามพันบาทครับผม
หกหมื่น
ครับ
หกหมื่นกับอีกสามพันบาทครับพี่น้องลูกเพิ่งได้
สามพันบาทครับผม เป็นไข่ครับวันนี้เป็นไข่
ลูกเพิ่งได้สองเดือนนะพี่น้องพ่อเด็ดเขาเนาะ
สองเดือนกว่ายังครับ
อ๋อพ่อเด็ดเขาเบิ้งพี่น้อง เลี่ยมตัวนอกดีเบิ้งหนา นี่ครับ
หนังยนต์ครับ
ผู้ลงคนยานแต่ว่าเงื้อง้วเครื่องเอ่อนะครับบ่โบสิให้ลูกว่าแดงเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งสีเอาครับ นะครับใบหลอดครบนะครับผมคู่นี่หกหมื่นกับอีกสามพันบาทเนาะ
สามพันบาทครับผม
ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับเอาคู่ต่อไป เป็นคู่แม่ลูกกันเนาะ
ครับผม
นะครับอีกหนึ่งคู่ขยับราคามาอีกพี่น้องว่าโอ้ย
เอาคมหน่อยนะครับอีกคมมีนะครับ
นะครับผม ขอแบบราคาประหยัดลงมาอีกจังหน่อยนะสำหรับผู้อยากได้แม่ลูกตัวเมีย นะครับ คู่นี้นะครับแม่เป็นติดกระทบนิดนึงสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้คือกันแม่เพิ่น
ครับผม
นะครับประมาณร้อยสี่สิบห้า ลูกสาวนี่ฮอด อ่าเก้าเดือนไป
ลูกสาววันแปดเก้าเดือนนะครับผม
แปดเก้าเดือน
ลูกสาวสติงเล่มีใบมีหลอดครับ
อ่าลูกสาวสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเป็นลูกที่สองลูกสาม
ลูกที่สามครับลูกที่สองครับลูกที่สอง
ลูก อ่าลูกที่สองเนาะ
ครับผม
เอาเป็นคู่แม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับตอนนี้บ่มีจักหม่องเนาะ เอาแม่ทับอีกไปครับผมบาดนี้
แม่ท้องว่างครับผม
อ่าแม่ยังไม่ได้ผสมครับพี่น้องแม่ไม่ได้ผสม เปิดไว้หลายไปไหนครับผมบาดนี้
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สามหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจอยากได้แม่ลูกครับ
เจ็ดพันบาทครับผม
สามหมื่นเจ็ดเด้อครับพี่น้องแม่นี่ตำนี้บ่มีจักหม่องเนาะ
ครับผม
แม่ลูกตัวเมียสวยๆครับพี่น้องนะครับสามสิบเจ็ดราคานี่เป็นห้องไว้บ่ทันได้ต่อได้อครับพี่น้องใครสนใจก็มาต่อมาผุนมาคุยเอา เอาต่อไปเป็นแม่สาวนะครับเนาะ
สาวไล่ก็ได้
เอาแม่สาว
เอาอีไล่ก็ได้
นะครับใครอยากได้แม่สาวไปเลี้ยงเอาอีกหนึ่งสาว
สาวคอไล่ครับผม
อ่าลูกสาวพ่อ
สติงเล่ครับผม
สติงเล่สองศูนย์หนึ่งเจ้าเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
ปีประมาณปีกว่าประมาณสิบสี่เดือนนะครับผม
อ่าสิบสี่ถึงสิบห้าเดือนนะครับเบิ้งหูสั่นนะครับ
พอดีแม่มันคลอดลูกเลยครับมาสิมาสิมาเปิดซื้อสองได้สามละ
เอาแม่คลอดแล้วเนาะ
คลอดแล้วครับแม่คลอดแล้วครับ
เอาอันนี้คือเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นแต่แม่เพิ่นกับท้องน้องเพิ่นอ่าคลอดแล้วเดี๋ยวนี้ทากินน้องอยู่พี่น้อง
ครับผม
<laughs> นะครับอีกบ่เกินชั่วโมงก็ได้กินน้องนะครับคลอดอยู่ทางพุ่นนะครับผม
เปิดเดียวเลยครับ
เอาเปิดตั้งตัวลูกสาวนี่แหละพี่น้อง หลายไปได้ครับเปิดไว้
สองหมื่นหกพันบาทครับผม
สองหมื่นหกอายุอ่าสิบสี่สิบห้าเดือนเนาะ
สิบสี่เดือนครับผม
สิบสี่สิบห้าเดือนส่วนสูงมีร้อยสามสิบบวกไปหาร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องแดงดีนะครับโบดเข้ม
ลูกสาวสติงเล่ครับผม
นะครับ นี่ครับสติงเลสองศูนย์หนึ่งสนใจกระทักทายมาได้ย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
สองหมื่นหกพันบาทครับ
สองหมื่นหกพันต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาตัวต่อไป
เอาดีนะครับ
สาวน้อยสีเข้ม ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูกพริกแดงครับผม
พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งตัวนี้อายุกี่เดือนนะครับ
เขาปีครับผม
อ้าวหนึ่งปีครับพี่น้องอายุหนึ่งปี พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งส่วนสูงมีร้อยสามสิบห้าบวกนะครับเอาตำนี้มีตรงไหนบ้างครับผม
บ่มีตำหนิครับผม
อ่าตำนี้บ่มีสีแดงเข้มเฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
อ่าขุดเขาให้เรียบร้อยยังไม่ตีเบอร์นะครับราคาอ่าฟังราคาหน่อยครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าครับพี่น้อง เอาคุ้มนะครับพี่น้องสองหมื่นเก้างัวสาว
คุ้มครับสีแดงดีครับ
เข้มดีสีเข้มล่ำยาวพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งทางท้าย เรียบตัวเชื่องเชื่องครับพี่น้องเป็นงัวแดงแล้วก็ติดโบสดีนะครับจับใบได้นะครับเชื่องเชื่องเลยลูกพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง สองหมื่นกับอีกเก้าพันบาทเนาะ
ครับผม
เอาต่อรองได้นะครับราคานี้รถส่งในบัตรพี่นี่
ต่อรองได้ครับผม ส่งฟรีจังหวัดอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานสนใจกระทักทายหอยวีมาได้ครับพี่น้อง
ครับผมภาคอื่นก็คุยกันได้ครับผม
เอานะครับตัวต่อไปเอาตัวไหนครับผม
เปิดอยู่พ่อ
เอาแม่สาวสวยๆเลยเนาะ
เอาสุดสาวสวยเอามาจะบอกเปิดดอกพันรอบแล้ว
เอา เบิ้งสาวสวยๆผสมพานรอบครับพี่น้อง
ครับลูกลูกซีไว้สุดเก้าหกครับผม
เอาผสมพานรอบ อ่าลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับ
อ่าลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหก
ผสมกับอุตันครับผม
สูงใหญ่ ร้อยห้าสิบห้าได้ครับส่วนสูงร้อยห้าสิบบวก
ผสมกับอุตันไว้ครับ
ใส่ฮุสตันเก้าเก้าเก้าของน้องแดงเนาะ
ครับผม
ฮุสตันเก้าเก้าของน้องแดงผ่านรอบแรก
ผ่านรอบแรกนะครับผม
นะครับ เอาไปลุ้นเอาครับพี่น้องติดกระทบ เฮ็ดเขาหัวโลนเฟรมใหญ่นะครับแม่นี่ ลูกสาวพริกแดงเอ้ยลูกสาว เอ ซี วาย ศูนย์เก้าหก เอาเป็นสาวด้วยครับพี่น้องกันทองก็ถือว่าเป็นทองแรกนะครับเฟรมดี สูงใหญ่พี่น้องเบิ้ง มาเบิ้งตัวจริงเอาครับพี่น้องใหญ่งามอีหลีนะครับ
ใหญ่ครับครับหนาครับ
นี่ครับไผหาแม่บอกเฟรมใหญ่ๆแบบนี้บ่ผิดหวังเด้อครับพี่น้องเบิ้งพัวหางใหญ่ลามลึกเบิ้งกระดูกกระเดี่ยว แข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องให้เบิ้ง รอบๆตัวไปเลย เอาเรื่องตำหนิบ่มีจังมอง ฟังราคาได้ครับบาทนี้
หกหมื่นห้าพันบาทครับผม
หกหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับผมงัวสาวเลดนี่ตะกี้กับผมว่าอ่านะครับเฉียดแสนแล้วพี่น้องเฉียดแสนนะครับเบิ้งการยางเยื่องกายเพิ่น
แต่ก่อนขายแสนสามได้หมดแล้ว
สูงไง เอานะครับผมว่ามีแสนอัพนะครับกันเฟรมนี่สูงไงเบิ้งนะครับพี่น้อง โอ้นะครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก เปิดไว้ที่
หกหมื่นห้าพันบาทครับ
หกหมื่นกับอีกห้าพันบาทราคานี่ต่อรองไหนน้องหอยวีเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
เอาเบิดไปครับอันนี้
มาแล้วครับมาแล้ว
เบิดเรียบร้อยเอานะครับใครสนใจก็ทักทายหอยวีมาได้บรรยากาศทงไฮทงง่าอีสานบ้านเฮางัวกับปล่อยเลี้ยงน้ำทงน้ำทาผูกลานไปทุกโตนะครับอันนี้ก็ปล่อยธรรมชาติบ่ได้อัดหัวอาหารน้องหอยวีเนาะ
บอกครับผม
เบิ่งว่าเพิ่นแต่ละโตขันไผมีกำลังทรัพย์หรือว่ามีวิธีการเลี้ยงหรือมีหญ้าหลายๆก็มาแบ่งน้องหอยวีไปเลี้ยงเพิ่นของเพิ่นเลี้ยงหลายก็หญ้าหลายนะครับผมต้องใส่หญ้าหลายมันก็เลยบางตัวก็ยังไม่ได้เต็มส่วงมาได้เนาะเนื้อ
ครับผม
นะครับผมเอาทักทายหอยวิอยากได้ทุกตัวอยู่นี่ตามลำดับหมายเลขหรือว่าตามที่ว่าว่าที่บรรยายไปนะครับเบอร์โทร ช่องทางติดต่อนะครับผม
เบอร์โทรศูนย์แปดสามแปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่งกับ add ไลน์ได้พร้อมกับ ศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับ
ครับผมเอาช่องทาง
เฟซบุ๊กกับวินัยมาครบครับผม
อ่าเฟซบุ๊กพร้อมเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไผไปไผมาทางอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์แวะเข้ามาเบิ่งที่คอกหอยวิเลยก็ได้มาเห็นตัวจริงให้ตัดสินใจง่ายกว่าครับพี่น้องนะครับในคลิปบางเทื่ออ่าบาวาที่อาจจะทายบ่ครบถ้วนหรือว่ายังบ่ทันได้มาจับมาบายเบิ่งซื้องัวบางตัวเฮาบ่ได้จับได้บายไปเลี้ยงอาจจะบ่ถูกใจปานใดนะครับอาจจะบ่อ่านะครับบ่ถูกชะตาปานใดก็มาเบิ่งตัวจริงดีกว่าเนาะหอยวิเนาะ
ครับผม
เอานะครับผมบ้านใดก็ครับที่ตั้งฟาร์ม
บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมเอาเบอร์มักแม่ลูกจะต้นคลิปงัวเอฟครับพี่น้องคูแม่ลูกเก้าหมื่นกว่าๆลูกซีไวศูนย์เก้าหกหรือมักแม่ซีไวศูนย์เก้าหกครับพี่น้องผสมพานรอบเรียบร้อยก็ต้องแม่นี่ครับพี่น้องนะครับสนใจก็ทักทายหอยวิมาได้สำหรับอีพีนี้จากลาไปเท่านี้ขอบคุณหอยวิไลครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ